ดื่มน้ำปริมาณเท่าไหร่ถึงจะดีต่อร่างกาย ดื่มเท่าไหร่ถึงพอครับ มาฟังกันครับ น้ำเป็นสารอาหารที่สำคัญของร่างกายเรา เป็นส่วนประกอบของร่างกายเรามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ น้ำเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องบริโภคจะต้องดื่มทุกวัน ทุกชั่วโมงด้วยดีที่สุดเลยครับ สิ่งสำคัญของน้ำที่มีประโยชน์สำหรับร่างกายเราก็คือ เป็นส่วนประกอบหลักในการทำให้ระบบการไหลเวียนโลหิตในร่างกายเราดีขึ้น กระบวนการทำงานต่างๆในร่างกายเรา ไม่ว่าจะเป็นระบบการย่อย ระบบการขับถ่าย ระบบการสร้างเอนไซม์ต่างๆ ระบบการเผาผลาญอาหารในร่างกายเราต้องใช้น้ำทุกอย่างทุกกระบวนการของร่างกายเราเลยครับ วิธีสังเกตง่ายๆก็คือ ถ้าเราดื่มน้ำพอสีน้ำปัสสาวะเราจะเหลืองอ่อนๆหรือใสนะครับ ถ้าสีปัสสาวะเข้มเมื่อไหร่แสดงว่าเราดื่มน้ำไม่พอครับ และก็ถ้าเกิดเราดื่มน้ำบ่อยแล้วเราก็ต้องปัสสาวะบ่อยเหมือนกันครับ ประมาณ ห้า หก หรือ เจ็ด ครั้งต่อวันนะครับ ถ้าเรากินน้ำพอเพียงนอกจากระบบปัสสาวะเราจะดีแล้ว ระบบขับถ่ายอุจจาระเราก็ดีด้วยนะครับ ถ้าเราดื่มน้ำพอเพียงระบบการขับถ่ายของเสียต่างๆ จะออกไปจากร่างกายเราได้อย่างดีเลยครับ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงถ้าดื่มน้ำไม่พอเนี่ยจะทำให้ประจำเดือนผิดปกติได้ หรือประจำเดือนไม่มาได้นะครับ ถ้าดื่มน้ำไม่พอ สูตรในการคำนวณปริมาณน้ำที่ดื่มต่อวันเป็นไปอย่างข้างบนนี้นะครับ ก็คือน้ำหนักตัวหารสองคูณ สองจุดสอง คูณ สามสิบ แต่ถ้าง่ายๆก็คือเอาน้ำหนักตัวคูณที่สามสิบเลยครับ แล้วเพิ่มปริมาณไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะได้ปริมาณน้ำที่เราต้องดื่มต่อวัน สิ่งที่หมอยงเน้นนะครับ จะต้องดื่มน้ำทันทีหลังจากที่ตื่นนอนแล้ว และถ้าเป็นไปได้ควรจะดื่มช่วงก่อนมื้ออาหารด้วยครับ เพื่อช่วยกระตุ้นระบบการย่อย ระบบการขับถ่าย ระบบการดูดซึมอาหาร รวมไปถึงระบบการไหลเวียนโลหิตจะได้ดีขึ้นด้วยครับ น้ำที่ดื่มก็ควรจะเป็นน้ำต้มนะครับ หรือน้ำที่ผ่านการผลิตที่ได้มาตรฐานของอย.และไม่ควรดื่มน้ำครั้งหนึ่งปริมาณมากๆ เช่นหมดขวดเลย หรือเป็นลิตรๆเลยต่อครั้งนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดภาวะน้ำเป็นพิษได้นะครับ ควรจะเป็นการกินน้ำบ่อยๆ ทุกชั่วโมงได้ ชั่วโมงละหนึ่งแก้วดีที่สุดครับ และไม่ควรดื่มน้ำอัดลม หรือน้ำหวาน หรือน้ำเชื่องดื่มชูกำลัง รวมถึงชากาแฟเหล้าเบียร์ ดื่มแทนน้ำเปล่าไม่ได้นะครับ ดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดครับ